สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู การใช้งาน Grabwater นะครับ มีออปชันใหม่เข้ามาก็คือ สามารถสแกน QR code ของลูกค้าได้นะฮะตอนนี้ ไม่ยากนะครับการใช้งาน ก็คือ สังเกตดูนะครับด้านท้ายของ ลูกค้านะครับช่องที่ค้นหาลูกค้านะครับจะมี ไอคอน QR code อยู่นะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการสแกน QR code ลูกค้าได้นะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ ผมจะพัฒนาให้มี QR code ของสินค้า ด้วยนะครับ วิธีการนะครับกด ตรงเครื่องหมาย QR code หลังช่องค้นหาลูกค้านะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ก็สแกนได้เลยครับ ก็จะขึ้นมาเลยนะฮะลองดูอีกทีครับ เห็นไหมฮะ ไม่ยากครับ ง่ายๆเลย โอเค สำหรับการทำ QR code ก็ไม่ยากนะครับ ลองเข้าไปดูใน TikTok นะครับ ค้นคำว่า ทำ QR code จาก Excel นะครับ QR code ลูกค้านะครับ แล้วก็ใส่รหัสลูกค้าลงไป แล้วก็ เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นฟอนต์ QR code นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำออปชัน QR code สำหรับสินค้าต่อนะครับ เพื่อให้ โรงงานบางครั้งอยากเก็บข้อมูลลูกค้านะครับ ว่า ลูกค้าคนไหนเอาถังเอาลังหรือเอาสินค้าตัวไหนไปนะครับ ซื้อไป ก็จะได้ติดตามถังลังได้ง่ายนะครับ ขอบคุณมากครับ